เมนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาครับเมนูครับเมนู กะทิสายบัวปลาทู ครับ ปลาทูสายบัว ใส่กะทิพี่น้อง อืม หน้าตาจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มาครับมา ข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับ แกงกะทิปลาทูสายบัว สายบัวก็ ไปเอามาจากคลองสิบห้าพุ่นพี่น้อง เกือบถึงนครนายก นี่แหละครับ